ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะครับเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำนะครับเครื่องรางของหลวงพ่อรุ่งนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับมารีวิวนะครับ เป็นมีดขนาดพกพานะครับของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับแล้วก็มี ด้ามเขาเก้งฝักไม้นะครับวันนี้นะครับมารีวิวให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับให้เพื่อนๆได้พิจารณากันนะครับเกิดท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์ตัวเดียวกันนะครับ เป็นขนาดพกพานะครับวันนี้นะครับของหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลนะครับ ท่านใด มีไว้ติดบ้านติดรถติดตัวนะครับเวลาเดินทางออก นอกบ้านนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนที่เราไม่เคยไปนะครับนี่นะครับเรามาชมเล่มแรกนะครับเล่มนี้ ยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ ฝักรวมด้ามนะครับ คือ วันนี้ผมนำเสนอถึงเจ็ดเล่มนะครับจะไม่ จะไม่ค่อยได้บอกรายละเอียดนะครับก็ให้ ทุกท่านที่สนใจนะครับก็พิจารณาจำ นะครับ ว่าชอบเล่มไหนนะครับแล้วก็ทักทายเข้ามาขอดู รายละเอียดเป็นการส่วนตัวก็ได้นะครับนะครับ นี่ครับเล่มนี้นะครับ เป็นไม้ฝักไม้เช่นกันนะครับดูแหมนะครับ นี่ครับ ทุกเล่มนะครับในที่นี้นะครับหน้าที่นี้เจ็ดเจ็ดเล่มนี้นะครับ เป็น ของหลวงพ่อลุ่งจะมีตะกรุดฝังอยู่ที่สันมีดทุกเล่มนะครับที่ผมนำเสนอนะครับอาจจะบอกรายละเอียดไม่ ไม่ครบนะครับไม่สมบูรณ์ก็ขออภัยนะครับก็ก็คือถ้าท่านใดสนใจเล่มไหนก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับนี่นะครับเล่มนี้นะครับก็เป็นมีตะกรุดที่สันมีดนะครับ สามดอกนะครับ นี่ครับ ความยาวของใบมีดนะครับ นี่นะครับอยู่ที่ห้านิ้วนิดๆนะครับ นี่ครับข้าง แห้งแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่ครับแหม นะครับสวยงามนะครับฝังตะกรุดสามดอกนะครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเงินทองนาคนะครับผม นี่นะครับ หรือนาคเงินทองนะครับ ชมเล่มนี้นะครับสามเล่มนี้นะครับความยาวของเขาจะเท่ากันนะครับ ความยาวของเขาฝักรวมด้ามนะครับจะอยู่ที่นี่ครับเจ็ดนิ้ว ใบมีดเขาจะอยู่ที่สี่นิ้วนะครับสามเล่มนี้นะครับอีกสามเล่มนี้ความยาวเขาจะอยู่ที่ห้านิ้วใบมีดเขาจะอยู่ประมาณที่สองนิ้วครึ่งนะครับก็โดยประมาณสังเขปนะครับ นี่ครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับเล่มนี้นะครับ ก็ทุกท่านถ้า ศรัทธาหลวงพ่อรุ่งนะครับก็จะรู้นะครับว่าประวัติการสร้างมีดของท่านนี้ยาวนานนะครับ ก็เกือบจะเกือบร้อยปีนะครับเป็นร้อยปีเลยนะครับทีนี้ฝักนะครับที่ทำจากไม้นะครับ ทุกท่านก็ ก็คงจะรู้นะครับไม้ที่ผ่านการ เวลามาเป็นร้อยๆปีนะครับ ก็ต้องมีการสึก นะครับ การชำรุดนะครับตัวอย่างเช่นเล่มนี้นะครับฝักก็เกิดการชำรุดนะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับทุกอย่างเดิมๆนะครับ บางท่านก็จะ เข้าใจว่าฝักไม่สวยไม่ สมบูรณ์นะครับ ก็คิดว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ ท่านก็ต้องลองลองลองย้อนดูนะครับของที่ผ่านการเวลามาเป็นร้อยๆปีนะครับถึงจะเก็บรักษาอย่างดีนะครับหรือพกติดตัวถ้าเก็บรักษาอย่างดีก็โอเคนะครับ จะเกิดความชำรุดน้อยนะครับ แต่ถ้าเราพกติดตัวผ่านการใช้งานมานะครับ นี่นะครับก็อย่างเช่นเล่มนี้นะครับเจ้าของเดิมท่านพกติดตัวตลอดนะครับ นี่นะครับก็มีการชำรุดนะครับ ขอซูมดูนะครับ เล่มนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วใบยาวความยาวของใบอยู่ที่สี่นิ้วนะครับมีตะกรุดที่สันเก้าดอกนะครับเป็น เงิน มีเงินมีนาคมีทองนะครับเนี่ยครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ นี่นะครับ นี่ ลาย กนกดอกไม้นะครับ ดูข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับจัดว่าสวยงามนะครับเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปเร็วๆนะครับจะ รบกวนเวลาทุกท่านยาวใช้เวลายาวนะครับนี่ครับเล่มนี้ก็อยู่ที่เจ็ดนิ้วเช่นกันนะครับนี่นะครับดูความเก่านะครับดูความ คลาสสิกของเขาเห็นไหมครับสวยงามนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับทันยุคท่านแน่นอนนะครับ ดูจากไม้นะครับที่ผ่านการเวลามาเป็นร้อยๆปีนะครับ ก็ นะครับความยาวของใบมีดนะครับก็อยู่ที่สี่นิ้วนะครับ เล่มนี้ก็มีตะกรุดนะครับ ฝังตะกรุดไว้สามดอกนะครับ เราจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เงิน นะครับเงินเขาจะ balance กับสันมีดนะครับเห็นไหมครับเงินทองนาคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยจานนะครับ นี่ครับลายกระดก เถาวัลย์นะครับเล่มนี้จัดว่าสวยงามนะครับดูข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่ครับ ชมเล่มนี้นะครับความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ นี่ครับดูความเก่านะครับ นี่ครับ นะครับ เล่มนี้มีตะกรุดนะครับหกดอกนะครับคู่ละสองดอกนะครับ ใบมีดนะครับต่อเป็นลาย นี่ครับ ดวงตานะครับ เป็นรูปดวงตานะครับบางท่านก็เรียกดวงตาสวรรค์บางท่านก็เรียกดวงตาพญายมนะครับ นี่นะครับ ความยาวก็อยู่ที่ความยาวของใบมีดก็อยู่ที่สี่นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับสันมีตะกรุดนะครับ เทพสัตตาของหลวงพ่อลุ่งนะครับผม นี่นะครับส่วนเล่มนี้นะครับสามเล่มหลังนี้นะครับเขามีความยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ เล่มนี้เขาทำเอด้ามทำจากเขาเก้งนะครับ นี่ครับ ฝักไม้นะครับ สันมีดหนามากนะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับตะกรุดสามกษัตริย์เช่นกันนะครับ ใบมีดนะครับ ใบมีดก็อยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะครับเห็นไหมครับ ข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ เล่มถัดมานะครับ นี่ครับด้ามเขาเก้งเช่นกันนะครับ นี่ครับความยาวก็เท่ากันนะครับ นี่ครับสันนะครับมีตะกรุดนะครับ ตะกรุดห้าดอกนะครับ สันมีดหนานะครับท่านใดสนใจนะครับก็ หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อสอบถามมานะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ก็ตะกรุดห้าดอกเช่นกันนะครับ สันมีดหนานะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับมีด เทพสัตตาของหลวงพ่อลุ่งนะครับ ไว้ติดเนื้อติดตัวนะครับติดบ้านติดรถนะครับเวลาเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับออกต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับก็ ติดต่อสอบถามหรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ทักทายมาได้นะครับที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ